ผักตูมครับ แม่นบ่เนี่ยผักตูมแขกพากินกับลาบ เออ พี่น้องป้องปายเอ้ยสะเดา เรียกสะเดามาเลยอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งให้เดี๋ยว
ส้มตำพี่น้อง นี่ครับ ส้มตำส้มตำอาหารหลักคือของเฮาคือส้มตำ เบิ่งผักบัดนี้โอ้ยผักแน่นอนดี ครับ เบิ่ง ดูผักครับกินกับลาบอย่างเดียว ครับ <laughs>
มาหาเธอต้องเอาจานใหญ่มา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 เทข้าวเจ้ากินนะจานเล็กนี่มันเล็กเกินฮะ
นี่ครับ โอ้